ครับ
ของของแรงเลยครับ
ครับ ได้เลยครับ
ครับ
ท่าอีหลี ท่าอีหลี
ค่ะอาจารย์ค่ะ กาตากปีกค่ะ ท่าที่สองคือกาตาก
ครับ
ครับนี่นี่
ตาที่สองเราครับ
แข้งตากขา
กะ
กาตากขา
อ่าแห้ง
อ๋อถึงกาตากปีกแล้ว
กาตาก
อ๋อนี่กาตากปีกใช่ไหมตอนนี้
กา ครับ
เราไปนั่ง
กาตากปีกค่ะ
ครับ วงมันแคบกว่ากันหน่อยนะอาจารย์นะเพราะว่ากามตัวเล็ก
ครับมองแคบกว่ากันนิดนึง
นะ แรงตัวใหญ่ตัวโตกว่าครับครับ
ครับตอนนี้ เห็นเห็นได้ชัดนะ
กา ครับ
กาตากปีก
ครับ
เอาละครับนี่อยากจะดูตรงนี้นิดนึง ครับ เมื่อกี้นี่เห็นเห็นแข้งตากขานะแต่ไม่รู้ตากยังไง
ครับ
อ๋อนี่ตากนี่
ครับ
ทางนู้นทางนู้นขาขาแรงนะครับ แล้วกาตากปีก ครับ
กาตากปีกรู้สึก
อ๋อยังไม่ตาตากกาตากปีก
ครับ
แล้วต่อไปล่ะ
ครับก็บาดนี้ก็ลีกแม่เมีย
หลีกแม่เมีย
กาตากปีกหลีกแม่เมีย
เฮ้ ครับ
ครับหลีกแม่เมีย
อาจารย์เลยค่ะ
ครับ อาจารย์เคนมัน
ไม่ไม่รู้จะหลีกยังไงนะ
ครับ
บาทนี้
ก็
ให้เลขแม่เมียเด้อ
ต้องค่อยๆไปเด้ หลีกผู้ใหญ่ไหมอ่า เฮ็ดเขาอีหลอบกระหมอบตอบขาไปอ่าอ่า
ให้กระบากไปแน่เด้อ
สีกลมๆน้อยนะ
อ๋อ ต้องก้มๆลง
ครับ
แม่เฒ่าให้กระบากไปแน่ ลูกเขยไปแน่ แม่แย่ไปนำ
อืม
นี่พ่อเลขแม่เมีย บาทนี่เสือออกเราได้ครับ
บาดเสือออกเรา
เออ
ครับ
อ๋อเสือ
ครับ
กำลังออกมาแล้ว
ครับ
หมาวือ
บาดนี้เต่าล่องน้องสิ
เต่าลงหนองครับบาน นี่ มันเห็นแต่กระดองเลยครับมันลงหนองมันงึบงับงึบงับ เออ มันสิมาสวบกับหากินอย่างนั่นแหละ อืม บานนี้ฟ้อนเลี่ยงหลอกเจ้าครับ
ครับ
เลี่ยงหลอกเจ้าน่ะมันไม่เลี่ยงกรมภาวะกนิสัยจังหนึ่ง เลี่ยงลพบุรีกับขี้ดื้อได้ครับเห็นรถไฟเต้นใส่รถ นี่ลงเลี่ยงกรมภาวะจะดื้อแน่
เลี่ยงทางละเอียดแต่เป็นเลย ขายังเล่นบุญบังไฟ
อ้าวฟ้อน
ฮะ
ขาแยงเล่นบุญบังไฟได้บ้าง
เมาเหล้านะจะหน่อยนี่
เมื่อเราเมื่อเราป้อม
ขาแดง
นกเจ้าบินเบิ้ลนี่
อานกกระเจ้าบินว่อนนะคะ
บ้านนี่
ครับ นกเจ้าบินเบิ้ลครับ
นกเจ้าเนี่ยมันไปหากินปลา ปลาอย่างนี้ล่ะมันนี่มันอยาก ปลาอย่างน้อ
จ้อไล่มวยต่อแบบ
บานในฟ้อนจ้อไล่มวยครับ
ครับ
เนี่ย บ้านนี้
กวยอู
ฟ้อนกวยจับอูได้ครับ
กวยจับอู
นอนศาลานอนสาไม่สิกอม
กวยแจ้งกวยจับอูสิงหลา
อูหุดอูหุดอูหุดอู มักขอหล่ออีหยังคือของพอ มักขันลานมันผันย่านคือของปู นอนศาลานอนสาพระสิกอม นอนสายาสิดินนอนนิ่งยาสิติง แม่เฒ่าสิงหลานหน่อยลืมฟ้อยผ่ากระเตียวเลี้ยวเบื้องใต้คกนั่นผันหัวยุ่มใส่หลานได้บาด <laughs> นี่กวยอูได้ครับเนี่ย
คือคือคักใช่ไหม
ครับ
ครับ
โอ้
อ่า บักซักกันลั่นเขาเดี๋ยวเป็นยังไงบักซักกันลั่นครับ
อ๋อเออสักนั้นผู้สาวจำเขา
ครับ
โดยมากเราล่ำมันเฮาสิใส่สะโพกส่วนหนักแม่นบ่คะ
ครับ
ทาสักกะลั่นตำเขานี่สิเอาไปใส่ใส่ทาล่ำพวก ประเภทล่ำเซิงต่างๆเป็นต้นว่าเซิงบั้งไฟค่ะ ทาสักกะลั่นตำเขาค่ะ สองมือนี่สิจับหลักแม่นบ่คะขานี่สิเหยียบ หางคกง่องให้กระเดื่องขึ้นกระเดื่องลงค่ะ สะโพกสิหนักจักหน่อยนึงค่ะ
ฟ้อนล่งควง ย่ามเดือนสาม
อันนี้ลง
เข็นฝ่ายจังได
ลงลงเข็นฝ้ายหรือปั่นฝ้ายนะครับ
เออเข็นฝ่ายเล่นผู้บ่าวผู้สาวนะ
ล่ำเข็นฝายก่อนเข็น
เออแกง
ก้อน
ฝาย
หลาจังไดว่าจังไดล่ะ
ฝ่ายแตงหลาลงควง
แย่มแย่แย่มแย่แย่มแย่เอา หมอลำเคนมาแหวนเด้อ ก่อนเข็นฝ่ายค่ะ
อันเสียงหลานี่มาดังหน่อยเถอะ
ดังหลายบ่ได้ดอก
ยันแย่ยันแย่ยันแย่ ยันแย่ยันแย่ยันแย่ มาแวไอ้เชียงให้มาแว มาแวไอ้จันให้มาแวจันซาให้มาแวบ่ว่าแม่นี่สิไปแวผู้ใดหรือว่าไทยเฮือนนี่หยังบ่มีนำเพิ่นสันตัว เสียงหลาสมะสันแท้เสียงหลาบ้านอันนี้เหรอ
เสียงหลาสาว
เออ
สาวลงทงแกงแขนมวยนาย
เออฟ้อนสาวลงทงตัวบัน
สาวลงทง ลงไปทงดูบ่ครับ
เพิ่นอยากงามบ่เพิ่นแกงแขนจังสี่บ่โอ้ยเขามางามแต่สาวบ้านน้องไหล
สาวไม่ห่างแกงแขนลงทง
อืมสาวไม่ห่างห่างส่งเครื่อง ฟ้อนจังไดผู้เฒ่าจมฟังธรรม เออ ผู้เฒ่าไปฟังธรรมเพิ่นจมจังได
เอามือคุณนกกับผู้เฒ่า แต่แค่นกธรรมดาทานี่
โอ้ฟ้อนจังสี่ตัวน้องผู้เฒ่าจมฟังธรรมเพิ่นจมจังสี่ตัว
ปากมับมุมมับมับ
สาธุเด้อ
อย่าปล่อยอย่าแซง
สาธุเด้อจะปล่อยจะแซงเกิดชาติหน้าให้ผู้ขาได้หมอลำฉวีวรรณแน่เด้อ
สาวสักหน่อยป้าแปลงลงลัดบาวยามมื้อแลง
เจ้
เอาละโอ้ ว่าคือคักจ้ะ ว่างหันเบิ่ง เบิ่งทาลิง คือสิสวบนี่
ลิงหลอกเจ้า
<laughs> ลิงหลอกเจ้าคือสิสวบเขา
เอ๊ะลิงลิงกุมภาวะแม่นบ่
เรื่องโกสุมมันหิวตัวครับคุณ คนบ่ค่อยไปเที่ยวไปหยังบันไดมันโลอยากมันนั่นน่ะเลี้ยงเลี้ยงโกสุม
อ๋อเพิ่นฟ้อนลิงโกสม
ฝนตกเด้
คุณฉวีวรรณเบิ่งเบิ่งมือเนี่ยงามๆบางหันสิฟ้อนแอน
ที่จริงแล้วอาจารย์
ครับ
ไอ้มือแอนหรือบ่แอนนี่มันขึ้นอยู่กับ
นิ้วนี่แห้งงามครับนี่
ลักษณะเฮาจีบมือค่ะ จีบมือแต่การลำบ้านเฮานี่ อยู่ในเขตจำกัดแล้วนี่หมอลำบ้านเฮาคือเพิ่นบ่ได้จีบมือจด
อืม
ถ้าจีบมือจดนี่หมายถึงเพิ่นสิฟ้อนด้วยความสวยงามคือกันกับภาคกลางแม่นบ่คะ
อืมอืม
ภาคอีสานเฮาจากพ่อแม่เฮาฟ้อนนี่ ก็บางคนก็แล้วตั้งแต่สิออกมือห่างมือทีค่ะ
คือหม่อนสังใหญ่น่ะบ่
ค่ะคือหมอนซักใหญ่คืออาจารย์ว่านี่ค่ะแอนฟ้อนคือหมอนซักใหญ่เพิ่นว่าจักว่าเศร้าหน้าเศร้าหลังเนี่ย
อืม
คือว่าได้ว่าเจ้าของฟ้อนก็เป็นเอาโลดค่ะ ที่จริงแล้วฟ้อนบ้านเฮานิ้วมือบ่ได้จีบบ่ได้จดกันนะคะ ตามความจริงแล้วค่ะบ้านเฮาสิมือบ่ได้จีบจดกันเนาะค่ะ
อ๋อซ้ำใดมันเป็น มือผมนี่บ่ได้ดอกเนาะบ่บ่เป็นหมอลำบ่ได้อ๋อซ้ำนี่นะ
ค่ะ
ครับเฮ็ดซ้ำนี่
หักลงสุดเวียงแค่นี้นะฮะ
ครับครับ
อันนี้แต่คันคันล่ำทั้งบ้านเฮานี่สะโพกสิใส่นักจักหน่อยนึงค่ะถ้าเป็นพวกล่ำเซิงล่ำหยัง
ครับ หนักสะโพก
ค่ะนักสะโพกค่ะ
กับหนัก
คือเล่นสะโพกหลาย
หนักกระโพก
กระโพกบ้านเฮา
อ๋อกระโพกบ้านเฮาสะโพกเพิ่นแต่ว่ากระโพกบ้านเฮา
กระโพก ค่ะ สะโพกคนกระโพกบ้านเฮา
เออ ครับเป็นหยังจังหนักกระโพก
คือว่าแบบว่าเล่นเล่นเอวหลายๆเพิ่นว่าซั่นค่ะตำเข่าแห้งค่ะท่านี่รู้สึก
โอ้ตำเข่าแห้งว่าซั่นเถาะ เลย
แล้ว
ว่าสิ
ตำเข่าซักกะลั่นนะครับพก
เอาไปใส่กันแล้วสักกะลั่นตำเข่า
อ่า
ม่องนะ
ค่ะค่ะ
ครับ
เจ้ามือนี่หายากครับ
ครับ
พกม่องเลยบ่ใครเห็น
ค่ะเกือบสิบ่เห็นพุ่นเลยค่ะคันบ่คิดว่าอยู่ในท่าลำ
ครับเมื่อกี้